สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน วันนี้วันที่ สิบแปด มกราคม สองห้าหกห้า นะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะที่ให้ กำลังใจ สาวดำและให้กำลังใจพ่อปู่สามแปดแปดนะคะ และให้กำลังใจพ่อปู่ศรีสุทโธนะคะ สองงวดแล้วนะคะสองงวดติดที่เลขไม่เข้าที่สวนธรรมนะคะ ตามจริงแล้วสาวดำว่าจะเอาเลขของตาเกี้ยงกับ น้อง เพ้นมาจับทำเป็นสามตัวนะคะ ก็กลัวว่า เอฟ ซี ว่าจะหลายตัวเพราะสาวดำเอาเลขพ่อปู่ศรีสุโธกับเลขน้องเพ้น มาจับ กับเลขที่สาวดำฝันมาจับเป็นสามตัวปรากฏว่าไม่มีหนึ่งนะคะ แต่ แล้วก็ไม่มีห้านะคะถ้าเอาเลขปู่เกี้ยงกับเลขน้องเพ้นมาจับ จะเข้าสามตัวเลยนะคะซึ่งน้องเพ้นได้ให้ มาตอนหลังให้หนึ่งห้าเจ็ดนะคะ แล้วเลขเลข ปู่เกี้ยงก็มี มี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  มีเก้านะคะ ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ยังเคารพรักศรัทธาพ่อปู่ศรีสุทโธ นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วไม่ว่าเขาหรือเรานะคะ ไม่ว่าใครทั้งนั้นต้องมีกำลังใจค่ะ ให้การให้กำลังใจซึ่งกันและกันนั้น จะทำให้ทุกคนทั้งสองฝ่ายมีกำลังใจสู้กับ ชีวิตนี้อีกต่อไปนะคะ ต้องต้องมีกำลังใจกับถึงจะสู้กันสู้ไปข้างหน้าได้นะคะ แต่ถ้าโดนซ้ำเติมเหยียบย่ำก็ไม่มีใครที่จะ มีกำลังใจค่ะก็จะมีแต่ความท้อแท้ แต่ถ้ามีแต่คนให้กำลังใจซึ่งกันและกันเราก็จะไม่มีอาการ ท้อแท้นะคะ ไม่มีอาการท้อแท้แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วกำลังกำลังใจค่ะ กำลังใจนี้ ทุกคนก็ต้องการนะคะ ทุกคนต้องการกำลังใจถ้ามีกำลังใจแล้วก็จะฟันฝ่าอุปสรรคได้ทุกอย่าง ก็ไม่มีใครที่จะให้ถูกไปทุกงวด ยาวนานนะคะ ทุกคนก็ ให้ตัวเลขไม่ว่าจะเป็นใครแต่นั้นก็มีเข้ามีหลุดมีเข้ามีหลุดนะคะ อากาศร้อนมากค่ะ อากาศร้อนจริงๆเลยนะคะ อากาศก็ร้อน ก็ ขอโทษ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เรียกที่สวนธรรมไม่เข้าเลยนะคะ สองงวด ก็อยากจะให้เข้า อยากจะให้ถูกทุกคนค่ะ ก็ทำดีที่สุดแล้วเนาะ เราก็ทำดีที่สุดแล้ว ไปซื้อเอาขนม หวานแป๊บนึงค่ะ ต่อนะคะท่านผู้ชม <laughs> เมื่อกี้ก็ลงไปซื้อไอ้ขนมจ้ะขนมเปียกปูน ลงไปซื้อขนมเปียกปูนค่ะ เห็นว่าปู่สามแปดแปดท่านชอบ ฉันนะคะ ชอบฉัน ตอนตอนกลางคืนหนาวหนาวแต่พอตอน เย็นมา เอ้ยพอตอนไอ้เช้าเช้ามาสักสามโมงเช้าเนี่ยโอ้ยร้อนมาก ร้อนจน แสบ ร้อนจนแสบหน้าแสบตัวเลยท่านผู้ชม โอ้ เป็นแบบนี้เนาะอากาศ บ้าน เอฟ ซี บ้าน บ้านของ เอฟ ซี ของสาวดำก็จะอยู่ก็ก็ก็จะมีกันอยู่ทุกทิศเนาะก็จะมีกันอยู่ทุกภาค ก็คงจะเหมือนกันหรือเปล่าคะ เนาะเหมือนกันหรือเปล่าเนาะเนาะนะคะ เมื่อวานนี้ทางช่อง ไม่ ไม่ปลดหนี้นะคะ ก็มีน้องสาวนะคะน้องศิรินทรานิยากรน้องสุนารีราชสีมา ก็โทรมาถามพี่แขกเป็นยังไงบ้างพี่อยู่ไหน อืมนะคะ พี่อยู่ไหนเป็นยังไงบ้างก็โทรมาถามข่าวถามข่าวอยู่เรื่อยนะคะ แต่ก็กำหนด วันนี้ละค่ะจะโทรมากำหนดให้ไปออกรายการไม่ปลดหนี้วัน วันที่เท่าไหร่นะคะในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ต่อจากนี้ไปสาวดำก็ได้รับงานแล้วนะคะก็จะต้องฝึกตัวเองแล้วทีเนี้ย ก็จะต้อง เอ่อร้องเพลงจะต้องขยันซ้อมเพลงร้องเพลงด้วยค่ะเพราะว่า เราก็ขยันซ้อมกลางวันอยู่แล้วนี่เนาะกลางคืนก็ นั่นอยู่แล้วพอซ้อมไปวันนั่นพักหน่อยแล้วก็สวดมนต์ กันไปแต่ก่อนนั้นไม่ได้ร้องเพลงเลยค่ะ สวดมนต์ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้นั่นแล้วค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้ก็ไม่ ไม่ไอ้นั่นละไม่ไอ้ สวดมนต์ ทั้งวันหรือว่าพักเหนื่อยแล้วก็สวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยไม่ส่วนเดี๋ยวนี้ก็ไอ้นั่นแล้วค่ะได้ร้องเพลงบ้างอะไรบ้างแล้วก็ว่า เดี๋ยวนี้ก็รับงานแล้วนะคะ รับงานแล้วแล้วก็ ไปร้องได้ไปร้องเพลงแล้วนะคะแล้วก็จะออกไปหาตัวเลข ที่ไหนๆก็เดี๋ยวสาวดำก็จะบอก เอฟ ซี นะคะว่าสาวดำจะไปไหนนะคะ เพราะว่า เพราะพ่อปู่ท่านฉันข้าวมื้อเดียว สาวดำก็จะ ให้ ก็จะจ้างจ้างน้องโอนะคะที่เขาอยู่ประจำที่ สวนธรรมนะคะคือน้องโอตอนนี้เขาย้ายลงมาอยู่ ที่ของเขาแล้วนะคะ น้องโอเขาทำเขาย้าย ครัวย้ายอะไรลงมาอยู่ที่สวนธรรมของเขาแล้วค่ะ นะคะ ตรงโน้นก็ไม่ก็นั่นแล้วก็ไม่มีคนอยู่นะคะ น้องโอเขาก็อยู่ตรงนี้ ค่ะ เดี๋ยวให้ เอฟ ซี ได้ดูนะคะว่าที่สวนธรรมที่ว่าน้องโอเขา เนี่ยนะคะ อ่าเราก็ไม่ไม่แน่เนาะต้องยืน ฝั่งนี้เนาะแบบไหน <laughs> ตรงนี้ท่านผู้ชม เห็นนะคะ นี่น้องโอเขาก็ย้ายย้ายมาอยู่ที่ของเขานะคะ ย้ายครัวย้ายอะไรลงมานี่ค่ะ ตอนนี้ที่นู่นก็จะไม่มี